เข่าแล้วพี่น้อง เขาเข่าเอวก็จะเป็นทรงเอวสวัสดีจ้าน้องพิมพ์สวัสดีจ้าพี่พรมาเลย แม่พรก็สวัสดีทุกคนด้วยจ้า ระวังยุงกัดนะน้องพิมพ์จ้า คุยจะคำสองคำเดี๋ยวค่อย เดินทางต่อพี่น้อง คุยจะคำสองคำค่อยพี่น้องๆที่เขามา ให้กำลังใจแม่พรเนาะแม่พรก็จะขึ้นบ่โดน แม่พรก็ ขึ้นเองเย็บเองนะ ใส่เองเย็บเอง แม่พี่ที่ได้รู้จักและขอบคุณแม่พรขอบคุณหลายๆเด้อ แม่พร อยู่บ้านคอนชิมพี่แอนน้องพิมพ์แม่พรเย็บเอง เย็บกับมือ เย็บอาแม่บุพาหรือน้องก็บ่จักก็จะน้องแล้วเนาะเราก็ยังอ่อนๆอยู่หน้าตาสวยสวย สวัสดีตอนสาย ผ่านไปผ่านมาเห็นบ้านแม่พรเปิดแวะคุยกันใน แม่บุผาอยู่ใกล้ๆบ้านแม่พรนี่ตัวแม่พรอยู่ค่อนชิมแม่บุผาเด้อพี่น้อง น้องพิมพ์ ขอบคุณหลายๆขอบคุณคุณพี่รัศมีใจให้พี่ๆน้องๆโอ้ย ขอบคุณหลายๆ เอ่อ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันไหมเด้อ แม่บุผาคอยแม่พรแป๊บนึง พรตักเขา ผาแล้วว่ายุงจิกัดเจ้าน้องพิมพ์น้องพิมพ์บอกว่าเก่งจังแม่พรขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้าคุณพี่รัศมี อ่า มาเจอกับแม่พรเหมือนเดิมจ้าวันนี้วันเสาร์ เข่าเอวแล้วพี่รัศมี น้องพิมพ์สวัสดีคุณประยูน พี่ว่าจะเข่าทรงเข่าเอว จับกีบเย็ดกีบก่อน <laughs> เออ สวัสดีจ้า เย็บผ้าถุงพี่น้องเอ้ย สวัสดีวันอังคารสวัสดีทุกคนจ้าแม่พรสวัสดีจ้า วันนี้แม่พรมีงานทำ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เข้ามาแล้วก็ มากินน้ำกินท่ากับแม่พรก่อนเด้อนะน้องอันเพื่อนบุผาเพื่อนว่า สวัสดีน้องทิพานันจ้าแม่พรสวัสดีจ้าคอมเมนต์แม่ พี่น้องเอ้ย ตัดเย็บเองเหรอ อ่านั่งอยู่ข้างป่ายังไม่เข้าบ้านเลยน้องพี มากดคอมเมนต์ให้แม่พรนะจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาคุยกับแม่พรเหมือนประยุนเป็นสาวอสม สาวอสม เอวพี่น้องเอวเอว ถ้าเฮาเข่าเอวมันก็ มันจะเป็นทรงเอวเนี่ยเพราะว่าเฮาได้ยดโฆษณาเข่า <laughs> บ้านแม่พรอยู่ถนน เก่งแท้เย็บผ้าถุงใส่เองเมียงที่พานันจ้า สลาพันธ์ จับมือกันไปสวัสดีจ้าคนสวย แม่พรลืมชื่อแต่ว่าแม่พรหูพี่น้องๆที่เขามา ให้กำลังใจแม่พรเนาะแม่พรก็จะขึ้นบ่โดน แม่พรก็ ขึ้นบอกว่านั่งอยู่ข้างป่ายังไม่เข้าบ้านเลย ตากแดดหลายเด้อแดดฮ้อน น้องพิมพ์บอกว่าเย็บเองเหรอ จ้า <laughs> พี่รัศมีพี่รัศมีก็อยู่ อัน อันได้คอมเมนต์นะน้องอันเพื่อนบุผาเพื่อนว่า สวัสดีน้องทิพานันจ้าแม่พรสวัสดีจ้าคอมเมนต์แม่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาคุยกับแม่พรเหมือนเดิมบอกว่านั่งอยู่ข้างป่ายังไม่เข้าบ้านเลย ตากแดดหลายเด้อแดดฮ้อน น้องพิมพ์บอกว่าเย็บเองเหรอ จ้าเขาจะผ่านไปแล้วก็มันเป็นกฎเกณฑ์ของเพิ่นเนาะเฮาก็บ่แม่นจะปล่อยปล่อยทิ่มบ่ได้เด้พี่น้อง อันใดพ้น เลยไปได้ผ้าถุงนี่มา ลายสวยบ่ ก็เลยจะมาเย็บอันกำลังต่อเพิ่นเอาค่าตอบแทนมาให้อ่าแม่พรว่าท่านได้ไปเอาอยู่แม่บุภา ว่าท่านได้ไปเอาค่าตอบแทนที่อยู่ <laughs> พี่ไม่เคยอ่านคอมเมนต์เพื่อนมัวแต่พูดมากอยู่คนเดียว <laughs> ที่ได้แวะเข้ามาทักทายแม่พรจ้ะ แม่พรก็ ไม่ได้สะสมนาทีจ้ะแม่พรขึ้นมาเพราะว่าความคิดถึง คอยแม่พรแป๊บหนึ่งเนอะเดี๋ยวแม่พรไปตักเข่ามาให้สามีมาพูดคุยกับแม่พรจะคำสองคำคอย นั่นกันมากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง มากินข้าว แม่พรได้กี่รู้ว่าแม่คือบ่เห็นคอมเมนต์ขึ้น ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณแม่พรคือบ่เห็นคอมเมนต์ขึ้นผู้พับผู้พับ พี่ๆน้องๆพอได้มีแม่พรพอได้คุยกับพี่ๆน้องๆจะคำสองคำก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะเข่าแล้วพี่น้อง เขาเข่าเอวก็จะเป็นทรงเอวสวัสดีจ้าน้องพิมพ์สวัสดีจ้าพี่พรมาเลยพี่น้องเอ้ย ตัดเย็บเองเหรอ อ่านั่งอยู่ข้างป่ายังไม่เข้าบ้านเลยน้องพิมพ์แค่ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง แม่พรขอบคุณในน้ำใจ ขอบคุณในน้ำใจขอบคุณที่พี่ๆน้องๆบ่ลืมแม่พร แม่พรขอแค่ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง แม่พรขอบคุณในน้ำใจ ขอบคุณในน้ำใจขอบคุณที่พี่ๆน้องๆบ่ลืมแม่พร แม่พรขอบ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เข้ามาแล้วก็ มากินน้ำกินท่ากับแม่พรก่อนเด้อ แม่พรไปเมืองพ้นแม่น้องพิมพ์เมื่อวานนี่แห้งฮ้อนคัก วันนี้ก็เป็นสีไข่แน่ จ้าพร <laughs> จ้าพรสงสัยจะปีเดียวกันหรือว่ายังใดก็บ่จักเนาะปีเดียวกันหรือจะเป็นพี่ มาให้เห็นหน้าแม่พรก็ดีใจแล้วสวยจ้า <laughs> แม่บุภาว่าสวยจ้าขอบคุณหลายๆแม่บุภา อ่า ระวังยุงกัดนะน้องพิมพ์ สวัสดีจ้าผู้ใดมาอยู่กับแม่พรอีกผู้หนึ่ง บ่เห็นคอมเมนต์ คุณประสิทธิ์ น้องประสิทธิ์ จำปาเงิน น้องประสิทธิ์สวัสดีจ้ามาทักทายจ้าป้าดโปรไฟล์มาผู้ดีเรามาจากน้าแหละ แม่พรจะได้ไปหาข้าวหาน้ำให้เรากิน เดี๋ยวรอเบิ่งเวลาแป๊บหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ที่ได้รู้จักและขอบคุณแม่พรขอบคุณหลายๆเด้อ แม่พร อยู่บ้านคอนชิมเย็บเองตัดเองนักเลงพอบ่ แม่พรเย็บอ่านลงซีรีส์ไปแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณแม่พรคือบ่เห็นคอมเมนต์ขึ้นผู้พับผู้พับ
เดี๋ยวบ้านใหม่
แม่บุภา
ไปทางบ้านกันเหลือง
โอ้ไปทั้งบ้านก้านเหลืองไกลจากบ้านแม่พรดอกพี่รัศมี เป็นสาวอสม <laughs> แม่